ประเด็นประเด็นแรกจริงๆก็จะอยู่ที่ คุณภาพชีวิตสัตว์นะครับการการป้องกันทารุณสัตว์ในในในเหตุการณ์อย่างนี้ ที่เราเห็นแล้ว แต่ละล็อกแต่ละแต่ละร้านจะเป็นแค่สามคูณสี่เมตรเองนะครับ อยู่แบบชั้นเดียว หลังคาเป็นกระเบื้อง แล้วก็มันแออัดนะครับมันร้อนนะครับสรุป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าเขาต้อง ต้องเปิด พัดลมทั้งวันทั้งคืน เพื่อ ได้มีโอกาส ที่เย็นกว่าเข้ามานะครับให้เพื่อให้สัตว์มีอยู่ให้ได้ ผมคิดว่าถ้าถ้าถ้าจะต้องมีตลาดแบบนี้ถ้าจะต้องมีการการค้าสัตว์ป่าและสัตว์ exotic อย่างนี้ ผมคิดว่าน่าจะน่าจะมี standard นะครับน่าจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ว่ามันอยู่เล็กๆแออัดอย่างนั้นเราก็แบบเต็มเต็มเต็มอัดไปแบบหลายพันชีวิตในในไม่รู้เป็นร้อยสองร้อยตารางเมตรเอง
คือเอ็ดวินกำลังจะบอกว่าก็ไม่ได้ต่อต้านไม่ได้คัดค้านว่ายูห้ามขายแต่ต้องมี อ่าระบบ ให้มันเป็นมาตรฐานมากกว่านี้ใช่ไหมคะ สถานที่ขาย location มันต้องแบบดีกว่านี้ถูกไหมคะ
ถูกครับจริงๆการการค้าสัตว์ exotic นะครับมันเป็นเป็นการค้าที่ไม่ผิดกฎหมาย แล้วจริงๆ ทางมูลนิธิเราเองเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการครอบครองสัตว์ป่าสัตว์ exotic ใช่หรือไม่มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันนี้การ การนำเข้าส่งออกและการค้าสัตว์ exotic ในประเทศสามารถเป็นเป็นการค้าที่ที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ ประเด็นนั้นจริงๆไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดประเด็นก็การความเป็นอยู่ของสัตว์นะครับเขาอยู่ยังไงในกรงในในกรงเล็กๆหรือในอาคารอย่างนั้นแหละ อยู่ยังไง หนึ่งจะเป็นการทารุณกรรมสัตว์ใช่หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งกับความปลอดภัยนะครับมันไม่ใช่แค่จตุจักรนะครับแต่ประเด็นนี้จะสำหรับที่อื่นพื้นที่อื่นด้วยอย่างเช่นสวนสัตว์ป่าต้านมันเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เคยมีไฟไหม้เหมือนกัน แล้วก็สัตว์มันไปไม่ได้พอถึงเวลาที่มีไฟไหม้แล้ว เราไม่สามารถอพยพสัตว์ได้เราไม่สามารถ เอาสัตว์ออกจากอาคารอะไรได้ง่ายๆ